มาถึงเวลาให้เราต้องแยกย้ายแล้วนะพี่
แยกย้ายอะไรวะ
Fight or die to to the money
ไอ้แจ๊คเป็นไรอ่ะฮะใช่ไอ้แจ๊คเป็นไร ไอ้แจ๊คเป็นไรอ่ะ อ๋อเรื่องเรื่องเดิมๆใช่ไหม
จ้องมองกันอยู่ได้ไม่ล้อกันหน่อยละ
ไอ้จุกไม่ตลกสัตว์ เหี้ยนี่
เขาทำอะไรอ่ะผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
อุ้ย
ไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงมาคุยดิมึงจะเหี้ยอะไรมึงจะตีทำไมสัตว์ ตลกหรอ บอกไม่เรื่องตลกนะ ไอ้เหี้ยไหนมึงรู้ตัวดิว่าตอนหัวค่ำใครไม่มามึงยกมือดิ
อืม ตอนนี้ปัญหาใหญ่มาก
เรื่องใหญ่ด้วยอันนี้
น้อยจ้า
เรื่องใหญ่มาก เป๊ปเป๊ปน่าจะจดชื่อไว้แล้วอาติเดี๋ยวหลังรีน่าจะ
นั่นแหละอยู่นั่นแหละพี่ต้องเรียกมา
ใช่ใช่ เป๊ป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 มานี่เป๊ปเป๊ป
เป๊ปไม่ได้เป๊ปพี่เป๊ป
เป๊ปเป๊ปเป๊ป จดไว้ใช่ป่าวว่าใครไม่มา ตอนหัวค่ำ
จดครับจดครับ
โอเค
ไม่มันมึงก็เล่นไปก่อน
คุยอะไรชื่อให้พี่ตีฟัง
เดี๋ยวค่อยหลังรีก็ได้มันรอพร้อมหน้า
ค่อยเล่น
ไปหลังนี้ก็ได้
มันมันมันน่าจะ วันอื่นด้วยเนาะใช่ป่ะเป๊ปจดเกือบทุกวันอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับพี่จะจะมีวันที่ไม่ได้จดก็คือจะช่วงสงกรานต์ครับพี่
อ่าโอเครู้เรื่อง
สงสัยมีวันไหลมั้ง คิดว่า
มันมันไหลกันโอ้โห
ไหล โอ้โหไหลไปเลยพี่
ไหลสี่วัน
มีคนไหลจนถึงแบบเจ็ดสิบแปดก็มีครับพี่ที่แบบไม่มา
ไม่ไม่เดี๋ยวไปไหลต่อพระประแดงไปไหลต่อพระประแดงไง
พระประแดงยี่สิบสามหรือยี่สิบหกนะพี่จี
แม่งวันเก็บโจทย์บอกไว้ให้ไปเป็นตาย
พี่จะบอกว่าสงกรานต์นี้พี่ยังไม่โดนน้ำเลย ทุกวันนี้น้ำยังไม่อาบเลยนะ
อ่ะ
เคยเลยพี่เคยเลย
แล้วพี่จะเดินไปไหน ก็มา
สงกรานต์ผมไปสาดไปสาดมาหลายร้านแล้วน้ำอ่ะ
หายไปไข้ได้ไหม
หมายถึง
น้ำ
น้ำน้ำเทศกาลแหละ
อืมน้ำเทศกาลนี่แหละ
แต่ก่อนสงกรานต์ก็มาปกติใช่ไหมแต่พอสงกรานต์ก็เป็นปัญหาเลยใช่ไหมไอ้เป๊ป อันนี้คร่าวๆ
ประมาณนั้นครับพี่ประมาณนั้นครับ
เนี่ยที่บอกอ่ะน่าจะวันไหลจริงๆอ่ะ แต่ครอบครัวก็เราก็ไม่รู้นะว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวเขาจัดฉลองสงกรานต์กันวันไหนอ่ะ
ฉลองอะไรขนาดนั้นอ่ะ
อาจจะมีฉลองแบบไม่วันหยุดเขาไม่ฉลองอาจจะค้าขายจนยาวไงเพราะคนก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยไง อย่าลืม
ฉลองแบบช่วงหมด
มึงจะรู้หรอว่าครอบครัวเขาทำอะไรบ้างอ่ะต้องถามก่อนต้องถาม อย่ามองในหลายมุม
เอาจริงๆผมว่ามันน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าใครไม่มาอันเนี้ยน่าจะพูดกันเองได้เพราะว่าที่ผมพูดก็
มันจะได้ไม่ต้องมีใครมีใครออกไงไล่แต่ไล่พวกที่แบบ ไม่ได้ตั้งใจออกไปแค่นั้นเอง ไม่ยาก เพราะว่ากูมองว่ามีไม่กี่คนหรอก แล้วบวกกับน้องๆแข่งด้วยนะ
เออ แกก็ออกไปก่อนเลยเป็นตัวอย่างให้เด็กรุ่นหลังดูว่า กูอยู่มานานยังไงกูก็ต้องออก ไป
ฮะ
โชคดีจี คิดถึงมึงตลอดไป
พี่จะออกไปไหนพี่จีพี่จะไป ไหลพระประแดงกันไง
ไม่กูหมายถึงเสียตีสัตว์
เอาละ เจอกันหลังรี
ไปไปไป ไอ้แจ็คมาในนี่เหรอไอ้แจ็คมันในนี่เหรอ ไอ้นี่เหรอ คืออย่างพี่อ่ะพี่ต้องบอกว่าของพี่นะเอาตัวพี่เองนะที่พี่มาทุ่มครึ่งไม่ได้อะเพราะว่ามันมีมันมีเรื่องบางเรื่องจริงๆอ่ะตอนทุ่มครึ่งพอดี พอดีจริงๆ แล้วพี่ก็ใช้เวลาโต้วาทีกับหมวยไปนานอยู่สมควร นะครับที่พี่มาช้าแบบสองทุ่มก็เกือบมาไม่ทันอะไรเงี้ยเออ เดี๋ยวจะบอกว่าพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ตรงเวลานะ พี่ก็ตรงเวลานะถ้านัดจริงๆอ่ะถ้าอะไรเป็นเรื่องสำคัญจริงๆอ่ะ เข้าใจปะ ปกติ เจ เค มันจะคึกคืนอยู่แล้วครับถ้าน้องๆมันอยู่ ถ้าไอตัวแข่งอยู่อ่ะไอตัวแข่งเนี่ยมันจะมาตลอดแน่นอนล้านเปอร์มันจะมาตลอดทุกครั้งที่แจ็คมาแต่พอ พอ อันนี้พี่แบ่งโครงสร้างก่อนนะแล้วพี่ทำโครงสร้างให้ดู พี่ทำโครงสร้างให้ดูเอาอันนี้เอาให้เข้าใจง่าย เอ่อ พี่แบ่งโครงสร้างให้ดูอันนี้คือเส้นแบ่งกลาง อันเนี้ยคือ ไอ้แจ็ค อ่ะไอ้แจ็คเนี่ย มันจะมาทุกๆหกโมงใช่ไหม แล้วทุกๆหกโมงเนี่ยโครงสร้างคนที่จะมาอยู่กับไอ้แจ็คอะก็คือน้องๆเรียกว่า น้องๆวินเทอร์เฟล วินเทอร์ วินเทอร์เนี่ยจะอยู่เป็นโครงสร้างเดียวกับแจ็คอยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้คือจะเล่นกับแจ็คตลอด จะมาตลอดคือไอ้แจ็คมาเนี่ยน้องๆวินเทอร์มันมาเล่นกับแจ็คตลอด เป็นเป็นความสัมพันธ์อย่างนี้เลยแล้วก็จะมีพวกบะปะปลายอันนี้ที่ส่วนใหญ่นะนะช่วงเวลาหกโมงถึง ช่วงเวลา สามทุ่มก่อนพี่พี่มาสองทุ่มอ่าพี่เอสมาสามทุ่มอะไรเงี้ย อ่ะก็จะมีแล้วก็จะมีปะปลายอย่างไอ้เป๊ป เอ่อหัวค่ำก็เป็นพวกนั้นอะไอ้พวกนั้นอะพับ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 ไม่เกินอีกประมาณ ห้าถึงหก คน แค่นี้มันก็จะดูเยอะ เจ เค ช่วงหัวค่ำเนี่ย จะมีอยู่ประมาณ ปกติเลยนะยี่สิบคิดว่าน่าจะถึง จะมีประมาณยี่สิบคน ยี่สิบคน ยี่สิบคนแต่ถ้าลุงมา ลุงมา อันนี้ในตัวพี่วิเคราะห์เองนะ ลุงมา คนที่จะมาก็มีพี่ มีพี่มีเซิร์ก มีตีมีเซิร์ก หลักๆก็คือจะมาช่วงเวลาเดียวกับลุง ก็คือมาก่อนมาอยู่กึ่งกลางอ่ะบางทีก็มาก่อนบางทีก็มาท้ายบางทีก็มาพร้อมกันอ่ะจะอยู่ในกลุ่มนี้พอกลุ่มนี้มาปุ๊บเนี่ย เจ เค จะมาครบทันที ก็จะมีพวกไอตัวที่แบบมาสายๆไอ X X Savage นะไอ X ไอ เอ่อ ไอพวกที่ไม่อยู่ใน Winterfell อ่ะ มันก็จะมาในประมาณเนี้ยหรืออาจจะมาก่อนนั้นนี้อันนี้ในมุมมองพี่นะย้ำว่าในมุมมองพี่นะอาจจะไม่ถูกนะแต่ในมุมมองพี่นะมุมมองพี่ในสายตาพี่นะในสายตาพี่ อาจจะมีไอตัว ตัวที่พี่เห็นอะ พี่โอมเนี่ยบางทีพี่โอมก็มาไวบางทีก็มาช้าอะไรประมาณเนี้ยอะในมุมมองพี่นะในมุมมองพี่นะ เออ แล้วก็พวกหัวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะพวกผู้ใหญ่อะ พวกผู้ใหญ่ โอเคไหมพวกผู้ใหญ่ เนี่ยพวกผู้ใหญ่ ก็นี่ก็เป็นสองกลุ่ม พอหลังจาก หลังจากที่อ่ะ หลังจากที่อ้าว หลังจากที่น้องๆอันนี้อันนี้แยกจำแนกอันแรกไปแล้วนะน้องๆแข่งกันเสร็จ ไอ้น้องๆซ้อมแข่งกัน ใช้คำว่าน้องๆซ้อมแข่งกันดีกว่า น้องๆซ้อมแข่งกัน อ่ะก็จะเหลือแจ็ค ตีเส้นนะแจ็ค แม็ก วินเทอร์ วินเทอร์เนี่ยประมาณสิบกว่าคนได้เลยนะ วินเทอร์ วินเทอร์เนี่ยสิบบวกแน่นอนอยู่ไอ้แจ็คอะสิบบวกบวกไอ้มอมาดงมาดีครูพิงค์อะไรเงี้ย ก็จะมาช่วงหัวไอ้ช่วงหัวค่ำอืม พอ พอมันไปซ้อมซ้อมเนี่ยคือสิบสองคน รวมไอ้จุกแล้วก็วินเทอร์ทั้งหลายไอ้สิบคนเนี้ยแม่งหายไปเว้ยแม่งหายไป แม่งหายเลยนะคือฟึบไปเลย คนที่เหลือไก่แจ็คมีใครบ้าง ที่พี่เห็นไอ้เป๊ป ครูพิงค์ ไอ้ ดาวิน ไอ้แก๊ป ไอ้ มาตินอะ ไอ้สมอาจจะอยู่อะ ช่วงนี้นะช่วงก่อนไม่มีอะไอ้สมอะมีแค่ช่วงนี้แหละ ก็อยู่เนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็นับตัวเนี่ยมีไอ้แจ็คเป็นตัวนำแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าไม่เกินสิบพี่มองว่าไม่เกินสิบถ้าบวกตรงเนี้ยมันหายไปในระยะเวลาตั้งแต่หกโมงถึง สองทุ่มอาจจะล่วงเลยไปถึงสามทุ่ม ช่วงนี้มันหายไปทำให้แจ็คเนี่ยรู้สึกว่า แม่งปัญหาเดิมๆ ไม่มาเหมือนเดิม และสิ่งที่เห็นก็คือมีแต่คนเดิมๆที่อยู่ ใช่ปะ บวกกะ น้องๆแม่งซ้อมกันอย่าลืมว่ามันมีแข่งใช่ปะมันมีแข่ง มันมีแข่ง ถ้าไม่มีแข่ง แจ็คจะไม่เกิดอาการแบบนี้ จะไม่เกิด จะเกิดก็ต่อเมื่อโดนยำเละ โดนโดนแก๊งอื่นๆยำจนเละสู้ไม่ได้ โดนอุ้มชิบหายไวายวอด และ หงุดหงิดและใกล้จะแพ้จะเกิดอาการแบบนี้อาการตรงนี้ว่า เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมเราสู้ไม่ได้วะทั้งที่ไฟแล้วก็เหนือกว่าทุกอย่างก็เหนือกว่าแล้วแจ็คก็จะลองมาอ่ะเราลองมานับคนดิ แล้วแจ็คก็จะเจอแต่พวกเนี้ย แจ็คก็จะเจอแต่พวกเนี้ยจะไม่เจอพวกนี้แน่ๆที่หายไป มันก็เลยเกิดอาการงอม งอม อันนี้มุมมองพี่นะครับ อันนี้มุมมองพี่นะพี่ไม่ได้กล่าวหาใครแต่พี่มองในมุมมองที่ไอ้แจ็คประสบปัญหาพบเจอเพราะไอ้แจ็คเป็นคนนำช่วงหัวค่ำ เข้าใจปะคนนำมันก็เลยเหนื่อย มันก็เลยรู้สึกว่า กูจะทุ่มเทไปทำไมในเมื่อแก๊งแม่งยังไม่เข้ามากันเลยพวกมึงยังไม่เข้ามากันเลยกูทุ่มไปกูก็แพ้ กูไม่เล่นตอนทุ่มหนึ่งกูก็แพ้ไอ้สัตว์ อ่า แต่พอสามทุ่ม อันนี้มองนะมองในมุมพี่นะแต่พอสามทุ่มตัวเอ็มมา ตีมา เซิร์กมา แจ็คก็ลงแจ็คแต่แจ็คยังอยู่ ไอ้พวกที่ซ้อมๆเสร็จมา พวกซ้อมๆเสร็จมาอันนี้สามทุ่มบวกๆนะมันจะมาอยู่แล้วล่ะแต่พวกวินเทอร์กลับมา วินเทอร์กลับมา วินเทอร์ come back วินเทอร์มา บวกกับไอ้พวกนี้มันอยู่อยู่แล้วตั้งแต่ต้นล้าและไอ้พวกนี้ก็มาช่วยมาเสริม โครงสร้าง เจ เค ตรงนี้สามทุ่มเป็นบวกบวกขึ้นไป ยากที่จะแพ้ ยากที่จะแพ้ ใช้คำว่ายากที่จะแพ้ก็จะ comeback กลับมาได้ เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง ทุกครั้ง และไอ้ความรู้สึกที่โดนงอมเนี่ยเพื่อนไม่มาเนี่ยของแจ็คอะมันก็เริ่มวนวนเวียนวนเวียนหลายครั้งต่อหลายครั้งหลายศึกต่อหลายศึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใช่ปะซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกครั้งที่มี story เพื่อนๆก็จะไม่มาซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันก็เลยกลายเป็น สิ่งที่แจ็ค กำลังครุ่นคิดอยู่ในหัวตอนนี้ว่า กูไม่สามารถทำลายความรู้สึกนี้ได้เนี่ยออกไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกำแพงหลายชั้นเกินเพราะว่ามันรู้สึกซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้ใช่ไหมเข้าใจปะมันออกจากตรงนี้ไม่ได้มันออกมาไม่ได้ มันไม่สามารถที่จะคิดว่าเออไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเว้ย ไม่สามารถแบบชื่นใจได้อะเพราะว่า เดี๋ยวถ้ามี story ใหม่แล้วถ้าน้องๆมันยังติดแข่งอยู่มันก็จะมาไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเจออย่างเงี้ยเรื่อยๆ แจ็คมันก็เลยรู้สึกว่าเออไอ้เหี้ยกูอยากพอวะ กูอยากออก แต่พี่มองว่าการออกไม่ใช่คำตอบ กากบาทตรงนี้ไป การออกไม่ใช่คำตอบเพราะว่า สิ่งที่ควรคัดออกก็คือ คนที่ไม่มา ซึ่งคนที่ไม่มาช่วงเวลามาช่วงเวลาสามทุ่มตอนลุงมาก็ตอนตอนเนี้ยซึ่งเราไม่ได้ต้องการ เราต้องการคนที่มามาเอาไอ้พวกสามทุ่มเนี่ยมาก่อน มาอยู่ฝั่งนี้ให้หมด อย่างไอเอ็ก อย่าง อ่า ใครต่างๆต่างๆนานาเนี่ยชื่อต่างๆนานาเราก็ไม่รู้ว่าใครมาแต่มันมีมันมีคนมาสายมาพร้อมลุงอะไรก็มีถ้าลุงมามันจะมาไอจีอะไรเงี้ย เออ มันก็จะมา ไอ้บ๊อบเออ ในมุมมองพี่นะในมุมมองพี่นะอย่าลืมในมุมมองพี่นะ มันก็จะมาเราต้องเอาไอ้พวกเนี้ยมาอยู่ในโซนโซนนี้ให้ได้ โซนนี้ให้ได้ ถ้าเอาอยู่โซนนี้ได้มันก็ยังพอมองให้หนาเพื่อที่จะมาทดแทนพวกวินเทอร์ที่หายไปตรงเนี้ยสิบกว่าคนได้เข้าใจปะ แต่ถ้าพวกนี้ไม่ยอมรับเราก็ออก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 แล้วก็เอาคนใหม่เข้ามาแทนปึ้ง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 เพื่อให้ตอนทุ่มถึงทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ย มีคนเข้ามาเล่นที่เพียบพร้อม เข้าใจไหม อ่ะเด็กใหม่ก็ไม่มานั่นแหละไอ้พวกบังหรือว่าอะไรอะเอาไอ้นี่โดนหมด โยกมาให้หมด โยกมาให้หมด เอามอพี่มองว่าเวลาแก๊งจริงๆแล้วอะทุ่มหนึ่งเนี่ยอะกำลังสวยหกโมงเนี่ยเข้ามา standby เล่นก่อนได้แต่ทุ่มหนึ่งเนี่ยพี่มองว่าต้องมาแล้ว รวมถึงรวมถึงตัวพี่เองนะพี่ไม่ได้พูดถึงว่า ไอ้นี่นะไม่ได้พูดถึงคนอื่นนะไอ้ไม่ได้พูดถึงคนอื่นอย่างเดียวตัวตีเองเนี่ยก็ต้องมาช่วงหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มให้ได้ ให้ได้เช่นเดียวกัน นะครับประมาณนี้นะ ซึ่งตัวตีเองก็ต้องปรับปรับปรุงตัวเหมือนกัน เข้าใจไหมเข้าใจไหม ตัวพี่เอง เซิร์กด้วย ไอ้เหี้ยเจ็ดด้วยไอ้เหี้ยเจ็ดนี่ไม่เหมือนเหมือนจะมากับไอ้แจ็คนะแต่ก็ไม่ค่อยมา เอาคนใหม่มาเยอะมันก็ไม่ใช่ เจ เค เอาคนใหม่มาเยอะมันก็ไม่ใช่ เจ เค เอาคนใหม่มาเยอะก็ไม่ใช่ เจ เค เจ เค ก็คือ เจ เค ครับ เจ เค ก็คือลุง พี่มองว่า เจ เค ก็คือลุง สัญลักษณ์ของ เจ เค ก็คือลุงแม็ก เอาคนมาเยอะมาน้อยมันก็ไม่เกี่ยวเพราะ เจ เค ก็เปลี่ยนเจนไปเรื่อยๆอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้างั้น ตอนที่เจแฟงอยู่ พีโนอยู่ หลายๆคนรุ่นเก่าๆอยู่สมิงโก้อยู่อยู่ว่าเงี้ยแล้วมันออกไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ เจ เค ในตอนนั้นแล้วสิถูกต้องไหม เอาวินเทอร์มาเนี่ยเอาน้องๆมันมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ เจ เค แล้วสิถูกต้องไหมล่ะมันไม่ใช่ครับ พี่มองว่าสัญลักษณ์ก็คือลุงแม็กนั่นแหละ สัญลักษณ์คือลุงแม็ก ถ้าพี่ผิดพลาดอะไรไปก็ ก็แล้วแต่ แล้วแต่นะเพราะพี่ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าตัวเองถูกหมดนะอันนี้กูอธิบายในมุมมองของพี่ที่มีต่อ เจ เค เฉย ในการเรื่องวางแผนของคนหรือว่าอะไร พี่ใช้มันสมองวิคิดวิเคราะห์พี่ไม่ได้ใช้แบบใช้อารมณ์ตัวเองเข้าใจปะพี่ใช้ ตาดูแล้วก็วิเคราะห์หลายๆวันหลายๆวันใช้ซึมซับแล้วก็มาเช็คอะไรเงี้ยแค่แค่นั้นเอง พี่ถ้าผิดพลาดประการใดก็แล้วแต่น่าเบื่อ ไม่ใช่ก็มุมมองของพี่อะแค่นั้นเองใครจะเชื่อจะมองไปในทางเดียวกันหรือจะมองแย้งก็แล้วแต่ ไม่ได้ห้ามครับมองได้ แต่นี่คนใน เจ เค มาอันนี้เฉย แต่อย่าลืมว่า บางทีอยู่ เจ เค มานานมันมันก็อาจจะมีเบื่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยไงอยากไปเปลี่ยน feel ไปหัวหน้าแก๊งอื่นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่สำหรับตัวพี่พี่เบื่อการเป็นหัวหน้าแก๊งคนอื่นแล้วพี่เลยอยู่ เจ เค ดีกว่า สนุกกว่าครอบครัวคือครอบครัว สำหรับตัวพี่นะ อยู่กับคนที่เล่นเกมด้วยกันมันๆเล่นเกมสนุก เล่นเกมแล้วไม่ต้องคิดอะไรมาก สายเล่นเกมลุยๆทั้งวันด้วยกันอะไรเงี้ยแบบเนี้ยสบายกว่าบางคนเขาไปเล่นกับเขาเขามีงาน โอ ซี อย่างเงี้ยเขาอยู่กับเราได้แป๊บเดียวอย่างเงี้ยมันก็แบบโอ้อย่างเงี้ย ไม่หนุก นะครับผมต้องการคนที่เล่นเกมกับเรายันเช้าแค่นั้นเอง